สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องข้างหลังนี้กัน เครื่องข้างหลังนี้ จะอยู่ในงบประมาณ 16,500 บาทครับผม 16,500 บาท แต่ยังเป็น i5 12400F เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเดี๋ยวเราขายไอ้พวกที่มันเป็น i5 72 กับ 4060 ไปก็เยอะละ ผมอยากจะลด step ลงมาหน่อย โดยการที่ทำให้เครื่องเนี่ยมันไม่ถึง 20,000 ให้มันอยู่ประมาณหมื่นกลางๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอดีกับ budget ใครหลายๆคนนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้กันมาเข้ามาเลยครับ CPU ครับเป็น i5 72 นะครับ 12400F 6 ข้อ 12 thread นะครับ เมนบอร์ดครับ Gigabyte H610M-K DDR4 นะครับ แล้วก็ Power Supply AeroCool ครับ 600 วัตต์ 80 พัทนะ อันนี้ผมใส่เผื่อไว้ให้นะครับ เผื่อใครแบบว่าในอนาคตอยากจะอัพเป็นพวก 4060 3060 Ti ก็เอามาใส่ได้เลยนะ อ่ะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องแรมกันบ้าง แรมครับจะเป็น PNY XLR8 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแรม RGB นะ แต่เป็นแรม 16 จิกตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น 16 จิก bus 3,200 นะทำไมผมต้องใส่ตัวเดียว จริงๆอ่ะมันจะใส่ดูโอก็ได้ครับ แต่ใส่ตัวเดียวเนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยแรมขั้นต่ำก็คือ 16 ถูกไหมในเมื่อในอนาคตอีกปีหนึ่ง2 ปี ตอนนั้นเขาอาจจะเปลี่ยน Windows หรืออาจจะมีเกมอื่นอีกอะไรแบบนี้ที่มันใช้แรมค่อนข้างเยอะแล้ว ผมคิดว่า เหลือไว้ดีกว่า เหลือไว้ช่องนึงอ่ะให้ลูกค้าไว้อัปเกรดดีกว่า จะอัปเกรดตอนนี้เลยก็ได้ หรือจะไปเอาอัปเกรดในอนาคตก็ได้ แรมตัวนี้มันหาซื้อง่ายอยู่แล้วครับ ร้านชั้นนำอ่ะพวก Advice JB อะไรพวกนี้มีขายแรมพวกนี้อยู่แล้ว ราคาก็อาจจะอยู่ประมาณ 1,500 กว่าบาท ประมาณนั้น แต่ถ้าจะอัพกับผมก็ได้ครับ ก็จ่ายเพิ่ม 1,500 บาท คุณก็จะได้แรมตัวนี้เพิ่มไปเป็น 32 จิกนะ หรือจะเอาแบบนี้ไปเล่นก็ได้ ในอนาคตก็ค่อยมาอัพก็ได้ แรมมันไม่แพงครับเดี๋ยวนี้ถูก ผมก็เลยใส่ไว้แค่ตัวเดียวนะ แต่จริงๆต้องยอมรับแหละว่าแรม Duo อะครับเขาเล่นเกมได้ดีกว่าแรมซิงเกิลอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้มากนะ เล่นเกมต่างกันเนี่ย ไม่ได้แบบว่าห่างกันเป็น10ห่างกันเป็นแบบว่า10 เฟรม20 เฟรม30 เฟรมไม่ใช่นะครับ มันห่างกันแค่นิดเดียว เราก็เอาช่องว่างที่มันห่างอะเป็นเอาเก็บไว้อัปเกรดในอนาคตดีกว่านะผมว่า เพราะว่าอันนี้ก็ปัจจุบันก็ขั้นต่ำ16 แล้วเนาะก็เหลือไว้ผมว่าดีกว่า อย่างน้อยอนาคตคุณซื้อ 16 มาใส่ปุ้มรุ่นเดียวกัน CL เท่ากันอะไรเท่ากัน ซื้อใส่ปั๊บไปเลย คราวนี้ก็จบแล้วครับ32 จิกเอาไว้อัปเกรดเนาะอ่ะมาดูตัวอื่นการ์ดจอ ASUS ครับ TUF Gaming GTX 1660 Super นะครับ แรมอยู่ที่6 จิกเป็นแรม GDDR6 นะครับ ลืมเลย Storage ครับ T-Force Z44A Series ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการใช้งานนะ ที่ทำไมถึงคุ้มค่ารู้ไหมเพราะว่าราคาค่าตัวเขาอะไม่ได้แพง ที่ขายกันอยู่ใน Advice ตัวละ1,040 บาทเอง ถ้าเอาเป็น1เทก็1,600 บาท ผมบอกเลยว่าราคาถูกช่วงนี้พวก M.2 SSD อะราคาถูกมากนะครับ ตัวนี้ทำไมผมถึงเลือกใช้ตัวนี้ ตัวนี้มันให้ read speed มาถึง 5,000 MB และอีกอย่างก็คือตัวเขาเองอะประกัน 5 ปีด้วย ผมว่าใช้ยาวๆเลยนะ ประกันเยอะด้วย ประกัน 5 ปี ราคาย่อมเยา read speed ก็เอาเรื่องอยู่นะ 5,000 ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะ test เกมกันเหมือนเดิม เกมก็ Hogwarts Legacy FiveM แล้วก็ Call of Duty Warzone 2.0 นะครับ เหมือนเดิม ดูที่ว่าจะสเปคเนี้ยมันจะได้เฟรมสักเท่าไหร่กัน ราคา 16,500 บาทไปเดี๋ยวเราผมขอเคลียร์กล่องลงก่อน เดี๋ยวไปเจอกันตอน test เกมครับ ตัดครับ อ่ะทุกคนผมลืมบอกไปเครื่องนี้จะเป็นเครื่องมือหนึ่งการ์ดจอมือสองนะครับ อ่ะเราไปดูสภาพการ์ดจอกันก่อนดีกว่า เมื่อกี้ก็ลืมพูดเลย การ์ดตัวนี้ประกันเหลือ 2 ปีนะ ที่ผมจำไม่ผิดประกันจะหมดเดือน 5 ปี 25 ประกัน JIB นะครับหมดเดือน 5 ปี 25 วันที่อาจจะประมาณวันที่ 23 23 เดือน 5 ปี 25 การ์ดยังเหลือประกันอีกยาวเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ ใช้ไปมันเสียมาอะไรก็เคลม JIB ได้เลย แล้วการ์ดตัวเนี้ยจริง ๆ มันมากับเครื่อง มันจะมีเครื่อง i7 ชุดหนึ่งที่เขาประกอบ JIB มาทั้งชุดอะแต่การ์ดจอมันเหมือนกับว่าผมอยากจะให้ตัวนั้นนะมันใส่พวก RTX จะดีกว่า ผมก็เลยเอาการ์ดตัวนี้เก็บเอาไว้ แต่จริงๆการ์ดเป็นการ์ดประกอบมากับเครื่องจาก JIB นะ ประกอบมากับตัว i7 ตัวหนึ่งอะตัวสีขาวใช่ ผมก็เลยเอาการ์ด 3060นะใส่เข้าไป แล้วก็ตัวนี้ผมก็เลยเก็บเอาไว้ ก็ว่าวันหนึ่งเดี๋ยวว่าจะเอามาใส่เครื่องแบบนี้นี่แหละ อ่ะการ์ดใหม่นะทุกคนลองดู ใหม่กริบเลย การ์ดสวยครับ แล้วก็การ์ดมือเดียวที่สำคัญก็ประกันเหลือเยอะด้วย ประกันหมดต้องโหเดือน 5 ปี 25 อันนี้เพิ่งปี 23 เองเหลือต้อง 2 ปีครับ ใช้ยาวๆ สบายๆเลย มา FiveM เรามาดูกัน เดี๋ยวดู setting กันก่อนครับ จอที่ใช้ test จอเหมือนเดิมนะครับ เป็นจอ Full HD 260 Hz ของ AOC ใช่ตัวนี้ AOC อ่ะ Full HD ครับ Resolution หลอดพวกนี้ เดี๋ยวผมจะปรับตรงนี้ขึ้นมาหน่อย แต่เขาคงดันสุดไม่ได้เนาะอย่างมากก็ได้แค่ครึ่ง เพราะว่าแรมมันจะเต็มละ Texture Quality ครับ อยู่ที่ Very High High ประมาณนี้ Shader อยู่ที่ High Shadow ที่ High นะครับ อะไรพวกนี้จะอยู่ที่ High และ Very High ผสมผสมกันไป อาจจะมี Normal บ้าง อันนี้เกี่ยวกับกระจกนะ รอยหยักคูณ 16 ประมาณนี้ อันนี้เป็น setting ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวเกมมันเซตให้อยู่แล้วละผมไม่ได้ไปปรับอะไรมันเพิ่ม จะมีไปปรับก็ไปปรับไอ้ตัวนี้แหละให้มันเป็นครึ่งหลอด ไป เราไปดูกัน ตอนนี้แรมใช้ไป 5,000 กว่านะ ก็5จิกกว่าละดูคนหน่อย ตอนนี้คนที่เล่นอยู่ครับ 197 คน อันนี้เป็นประเทศ Dolphin City เหมือนเดิมนะครับว่ามีคนอยู่ตรงนั้นด้วยเดี๋ยวเราวิ่งไปดูคนกันหน่อย เฟรมได้ตอนนี้ก็ประมาณ100เฟรม 90 กว่า101ประมาณนี้ ไปเราไปขับรถเล่นกันครับ ความร้อนการ์ดจอครับ ร้อนอยู่ประมาณ 76 76 ถึง 77 องศานะครับ เพิ่งนะที่เบิกรถอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ เฟรมผมคิดว่ามันก็อาจจะมี drop ขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะ ก็อาจจะประมาณ ผมคิดว่าคนที่เยอะอาจจะอยู่ประมาณ 60-70 อะประมาณนี้ แต่ขับรถคนเดียวตอนนี้ก็100นะ เห็น ผมว่าสเปคนี้ยังเล่น GTA ได้อยู่นะ FiveM เนี่ยยังเล่นได้อยู่ แต่อาจจะเล่นไม่ได้ลื่นเหมือนพวก RTX 3060 3050 อะไรพวกนั้นนะ พวกนั้นอาจจะเล่นได้ดีกว่านะครับ 3060 อย่างเงี้ย เรายังเล่นสู้พวกนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าการ์ดตัวนี้ก็ 16 ซีรีส์ก็ออกมาสักพักหนึ่งละ เฮ้ย ไปเราขับไปรถไปโรงพยาบาลกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้ไป test เกมอื่นกันด้วย โรงพยาบาลจะอยู่ตรงนี้ โรงพยาบาลมีคนหรือเปล่า อันนี้มันเริ่มเย็นแล้วล่ะ คนก็น่าจะยังไม่เข้า คนน่าจะเข้าประมาณค่ำๆฮะ แต่นี่เดี๋ยวจะมีอีกเครื่องหนึ่งนะที่ผมต้องทำ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาทำตอนนี้ก่อน ขับรถอยู่คนเดียวก็ประมาณ 90 100ประมาณนี้ คนเยอะก็อาจจะประมาณ 70 60 70 น่าจะประมาณนั้นแหละครับทุกคน ผมว่าเฟรมมันน่าจะประมาณนี้แหละ ถ้า setting เท่านี้นะ เฟรมก็อาจจะประมาณนี้ ถ้าปรับเป็น very high หมดเลย ผมคิดว่า ARK ก็อาจจะอยู่ประมาณ 80 น่าจะราวๆนั้น อาจจะ drop ลงมาหน่อย แต่ถ้าอยากได้เฟรมเพิ่มกว่านี้ก็อาจจะต้องลดลงมานิดหนึ่ง อาจจะลดลงไปเหลือสัก high ไม่ก็ normal มันก็จะได้เฟรมที่เพิ่มขึ้นมาอีก แต่ก็น่าจะไม่เพิ่มขึ้นไม่น่าเยอะหรอกครับสำหรับ FiveM นะ อ่ะไป เดี๋ยว FiveM เราพอดีกว่า เดี๋ยวเราไป Hogwarts Legacy กัน แต่ผมคิดว่า Hogwarts น่าจะเล่นได้นะ โอเค ไปครับ ตัดครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Hogwarts Legacy กันแล้วนะครับผม โอ้โหอย่า drop เลยมาถึงเฟรมก็ drop เลย อ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นใน Hogwarts กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู setting ก่อน แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องปรับลงฮะ อ่ะการ์ดตัวนี้เป็น GTX นะครับ GTX จะไม่รองรับ DLSS นะ เราเลยจำเป็นที่ต้องเปิด FSR นะครับ FSR 2 นะ ผมเปิดอยู่ที่ balance นะครับ อันนี้ก็มันก็ทำหน้าที่คล้ายๆ DLSS แหละ แต่ถ้าปิดไปเลยเฟรมมันอาจจะ drop ลงไป แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นการ์ดที่แบบเป็นรุ่นกลางๆอย่างเงี้ยผมว่าเปิดเนี่ยน่าจะดีที่สุดละ เพราะว่ามันจะได้ช่วยเรื่อง frame rate ด้วย อ่ะ ultra ครับไม่ไหวฮะ เมื่อกี้เดินก็กระตุกแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องลดลงมานะครับ อยู่ประมาณสัก medium เดี๋ยวลอง medium แล้วกัน ดูว่า medium จะได้เท่าไหร่ ถ้า medium มันได้เยอะอยู่แล้วเราค่อยเปลี่ยนอะไรเป็น high เนาะ Ray Tracing อ่ะเราปิดอยู่แล้วตรงนี้มันไม่รองรับอยู่แล้วนะครับ ไป จอเหมือนเดิมนะครับ full จอ Full HD นะทุกคน อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะจบที่ normal แหละเกมนี้ ผมคิดว่าน่าจะจบที่ normal นะ ไปครับ เดี๋ยวเรา โอ้โหมี drop ตรงนี้มี drop มี drop อยู่บ้างนะเนี่ย มี drop แบบกระตุกงึกงักงึกงักบ้างเนี่ย อันนี้เริ่มไม่หนุกแล้วเริ่มไม่หนุกแล้วเนี่ย ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินมาตรงนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่โรงอาหารก่อน ดูที่โรงอาหารเฟรมจะเยอะหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า อาจจะต้องลงอีกนะผมว่า เพราะมันยังมีอาการกระตุกงึกงักอยู่อะผมว่าไม่น่าไหว มันเล่นไม่สนุกแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกด้วยดูก่อนดีกว่า แต่ตรงนี้มันไม่เท่าไหร่อยู่แล้วครับ ตรงนี้มันเฟรมเยอะอยู่แล้วล่ะ โอเคเราตัดตรงนี้ไปเลย ไปเราเดินไปดูตรงมีคนแล้วเดินกลับไปตรงเมื่อกี้ ไม่รู้เมื่อกี้มันโหลดฉากโหลดอะไรอยู่หรือเปล่า อันเนี้ยโหลดฉากละ เวลาโหลดฉากก็ drop ลงไปเหลือ 40 กว่านะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมา โอ้60 50ผมคิดว่าอาจจะต้องไป low แล้วมั้งเนี่ย แต่ก็มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ประมาณนั้น การ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ 76%ความร้อนครับ 73 องศาตอนนี้ CPU ครับทำงานอยู่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่ work เลยในฮอกวอตส์นี่เดินแล้วตุกงึกงักงึกงัก ผมคิดว่าต้องลงไปอีกแล้วล่ะ แต่มันก็มีขึ้นไป 70 บ้างอะไรบ้างนะ แต่การ์ดมันก็ไม่ค่อยทำงานด้วยแหละเนี่ย มันทำงานอยู่ประมาณ 70-80 เอง มันไม่ได้แบบว่าโหลด 99 แล้วเฟรมน้อยอ่ะ น่าจะได้ราวๆนี้แหละ ผมว่า normal ก็อาจจะพอได้ แต่มันอาจจะมีเดินแล้วกระตุกงึกงักบ้างครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองลงไป low ดูดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปที่อื่นกัน โอ้พอ low ขึ้น100เลย แต่ต้องดูก่อนว่าการงึกงักมันจะหายไปไหมถ้าเราลงไปที่ low อ๋อหายดีขึ้นดีขึ้นดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยฮะ ผมว่าเราได้บทสรุปแล้วล่ะ ในฮอกวอตส์เนี่ยผมว่าต้อง low ฮะแล้วไม่ low มันเดินกระตุกงึกงักเลยอ่ะ ไม่สนุกถ้าเอาเล่นลื่นเลยผมว่าต้องลงไป low เนี่ยแต่มันก็ยังมีอยู่บ้างนะแต่ก็น้อยลงครับน้อยกว่าเมื่อกี้ ป่ะเดี๋ยวเราไปฮอกมีดกันดีกว่า ไปดูฮอกมีดซิฮอกมีดจะเป็นยังไงบ้าง ฮอกมีดก็จะอยู่ประมาณ60 70 80ประมาณนี้นะทุกคน แต่ผมว่าถ้าปรับเป็น normal ได้ไหมในฮอกมีด ลองดูซิจะเป็นเหมือนฮอกวอตส์หรือเปล่า อ่ะ ลองดู เฟรมก็คล้ายๆกันฮะแต่อาจจะ drop ลงไปเหลือ60กว่าบ้างแต่ซึ่งเมื่อกี้ถ้า drop สุดๆมันอยู่70กว่าเนาะ แต่ก็ดีกว่าฮอกวอตส์เยอะเลยฮอกวอตส์นี่เดินแล้วกระตุกงึกงักเลยแต่อันนี้ในฮอกมีก็ไม่ค่อยมีบ้างทีสองทีฮะเนี่ยมาละเริ่มมาละ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปในป่ากันดีกว่าผมว่าในฮอกมีดจริงๆนะ ผมว่า ต้อง low อะครับถ้าจะให้มันลื่นเลยแบบกระตุกน้อยลงนะเพราะว่า medium เมื่อกี้เราก็ลองดูแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปในป่าลึกๆเลย ต้นไม้เยอะๆดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า เล่นได้เล่นไม่ได้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในป่านี่แหละ อ่ะโอเคพอมาในป่าก็ เล่นได้ฮะในป่าก็อยู่ประมาณ 90 ถึง 100 เลยนะตอนนี้การ์ดจอทำงานอยู่ประมาณ 96% เนี่ยมันต้องทำงานแบบนี้ไม่ใช่ว่า 70 60 แต่ GTX ยังเป็นอยู่นะมีกระตุกงึกงักบ้างอะแต่การ์ดก็ไม่ค่อยทำงาน
This place has seen better days.
โอ้แต่พอเดินในป่าแล้วเอ้ยได้ภายในลองดู ลองเพิ่มดูหน่อยสิอ๋อ medium ผมว่า medium นี่แหละโอเคละ medium frame กำลังดีเลยฮะถ้าปรับไป high ไป very high ผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ อ๋อได้ในป่าไม่มีกระตุกงึกงักเลยก็ในป่าก็ปรับ medium เล่นได้เลยฮะอันนี้ไม่มีกระตุกงึกงักเลย ได้ในป่าก็พอลื่นอยู่ครับ70 80 90ไปเราไปหาอะไรสู้กันดีกว่า นี่ตรงนี้มีคนพอดีเลย เวลาสู้กันก็เฟรมก็ 60-70 เนาะประมาณนี้สำหรับ setting ที่ medium นะทุกคน น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน เวลาสู้หรือเวลาอะไรก็ ประมาณ 60 drop สุดๆเมื่อกี้ อันนี้คือปรับ normal นะครับ เวลาสู้กันหรืออะไรก็อยู่ประมาณ 60 ประมาณนั้น แต่เดี๋ยวเราไปลองขี่ไม้กวาดตรงพื้นที่ว่างๆกันดูสิ ที่ไม่ใช่ในป่าลึกๆ แต่ในป่าก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ แต่ผมคิดว่ายังไงมันไม่ 90 หรือ 100 ครั้งแน่นอนทุกคน มันอาจจะได้จริงๆก็ 60-70 แหละประมาณนี้ อ่ะ พอออกมาตรงนี้เป็นไง ขี่ไม้กวาด 60 ครับ 60-70 ประมาณนี้ น่าจะราวๆนี้แหละ เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่อาจจะไม่ได้ลื่นมาก อาจจะต้อง setting ลงมาหน่อยอ่ะ อยู่ประมาณ low ไม่ก็ medium อ่ะ ได้แค่2อันนี้แหละ ถ้าขึ้นไป high very high ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวละ มันอาจจะมีกระตุกกระตุกงึกงักอ่ะทำให้หงุดหงิดใจอ่ะ แต่ถ้าเอาเล่นได้จริงๆก็ปรับ low ไปเลยครับ อันนั้นเล่นได้แน่นอน กระตุกงึกงักก็อาจจะน้อยลงหน่อย
This looks intriguing.
ได้ครับแบบนี้แหละ ผมว่า normal ไม่ก็ low นี่แหละครับ 2 อย่าง ไปเดี๋ยวเราไป Call of กันดีกว่า เดี๋ยวสรุป ไอ้อย่าเพิ่ง Levioso อ่ะ อ๋อ อ่ะ มาสรุปกันดีกว่า ผมคิดว่านะ ถ้าจะซื้อ ถ้าเป็นการ์ดตัวเนี้ย ผมคิดว่า Hogwarts Legacy สมควรอยู่ที่ low ไม่ก็ medium นะครับ 2 อย่างนี้เท่านั้น ถ้าขึ้นไป high หรือ very high อ่ะ มันอาจจะเล่นได้เป็นบางช่วง แต่มันก็อาจจะมีอาการกระตุกงึกงักงึกงักบ้าง แต่ถ้าเป็น ultra เลยอ่ะ ผมว่าไม่ไหวครับ การ์ดตัวนี้ run ultra ไม่ได้นะ ก็การ์ดมันก็ค่อนข้างที่จะอายุที่ออกมาก็เยอะละ มันก็มีการ์ดตัวใหม่หลายๆรุ่นออกมาแล้ว ตัวนี้ก็ผมคิดว่าจนปัจจุบันมันเล่นได้ขนาดนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะสำหรับ 1660 Super นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไป Call of Duty กัน เดี๋ยวดูที่ว่า Call of Duty จะได้เฟรมสักเท่าไหร่ ตัดครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Warzone 2.0 แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฟรมจะได้สักเท่าไหร่ไปครับ เดี๋ยวมาดู setting กันก่อนเลย จอเหมือนเดิมครับ จอ Full HD นะ อันนี้ผมเปิด FSR 2.1 นะครับ อยู่ที่สมดุลนะ แล้วก็ Preset คุณภาพครับ อยู่ที่ Extreme อันนี้คือปรับ Extreme แล้วนะ ปรับ Extreme สูงสุดๆนะครับ กับ FSR ที่ balance นะครับ อันนี้ปรับสุดแล้วนะ เปิด FSR ที่ balance ไป เราไปดูกันว่าเฟรมจะได้เท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ น่าจะประทับใจอยู่ ตอนนี้ที่เห็นก็อยู่ข้างบนครับ 70 กว่านะ 60 60 ยังไม่เห็น 70 กว่าแป้นเราไปโดดลงไปเดี๋ยวก็ได้รู้แล้วว่าเฟรมจะเท่าไหร่กันไปครับ ขอสักแบบ 80 อ่ะ 80 90 อ่ะ ก็ยิ้มแล้วเนี่ย เกมนี้ปรับสุด 80 90 อ่ะ ผมก็เล่นแบบอรรถรสภาพสวยได้แล้วเนี่ย เอาเลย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  อ๋อ นี่ไงทุกคน 83 ครับตอนนี้ 83 เฟรม 70 กว่าเฟรม ตีไปครับ 70 ประมาณ 70 80 80 บ้างเป็นบางที แต่ก็ 70 ก็ 70 ก็บ่อยอยู่ แต่ผมไปลืมปรับจอให้เป็นเฮิร์ตซ์สูงเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันดูหน่วงๆไปหน่อย ตากูฝาดปะวะไม่ฝาดเลยวะ ประมาณ 70 75 ครับ เฮ้ย แต่ไม่ตกไป 60 ก็โอเคแล้วนะ setting เท่านี้ setting Extreme เปิด FSR นะ อยู่ที่ balance ผมว่าไม่ตกไป 60 ก็โอเคละ เนี่ย 70 80 อย่างเงี้ยโอเคเลย งั้นแสดงว่าถ้าเราลดลงมาอีกนึงอ่ะ เราก็อาจจะได้เห็นเฟรม 90 100 แล้วล่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นใคร แถวไหนวะ เมื่อกี้มันลงตรงนี้ไม่ใช่อ่ะ การ์ดจอครับตอนนี้ร้อนอยู่ที่ 73 องศานะ การโหลดอยู่ที่ 90 องศา เอ้ย 90% การ์ด 73 องศา การโหลดอยู่ที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ต่างแต่ละเกมแม่งองศาไม่เท่ากันนะงง <laughs> อ้าว <laughs> โคตรโง่เลยกู เหมือนเล่นแล้วมันเล่นแล้วดูเสลอเสลอเลยก็ไม่รู้ เฮ้ยอย่าเห็นกูนะ เห็นกูว่าวะเมื่อกี้ ไม่น่าเห็นแล้วหรอก แอบไว้ก่อนเลยเมื่อกี้ ไอ้ ไปไหนไอ้มีเพื่อนอยู่นี่หว่า เดี๋ยวไม่ยิงไอ้นั่นแต่ยิงกูดีจริงเลย <laughs> ทุกคนเฟรมก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือปรับ Extreme DL เอ้ยไม่ใช่ DL FSR 2.1 อยู่ที่ balance นะครับ เฟรมที่ได้ 70 80 ประมาณนี้ไม่มีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ละ อย่างที่เห็นก็น่าจะราวๆประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็ลด setting ลงไปหน่อย ผมคิดว่าก็น่าจะกำลังน่าจะดีกว่านี้ อาจจะมีแบบ 90 100 ให้เห็นบ้างนะ แต่พื้นฐานปรับ Extreme เปิด FSR ก็จะได้เฟรมประมาณนี้ ตีไปครับ 70 80 ประกัน setting ที่ Extreme อ่ะ ไปดูเครื่องกันอีกทีหนึ่งครับ 16,500 บาทนะครับ เครื่องมือหนึ่งการ์ดจอมือ 2 แต่การ์ดมือ 2 ประกัน 2 ปีกว่านะ ตัวนี้การ์ดยังใหม่อยู่นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ละกันสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าวันนี้ เป็น i7 72 อีกหนึ่งตัวนะครับ กับ 3070 Ti เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน ก็อาจจะอยู่ประมาณ 20,000 กลางๆ ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะสวัสดีครับ